เอามาละเว้ยเอ้ยมาละว่า มาแต่ของเขาของเราก็ไม่มา กลองยาวเราหาไทยเสียงดังใครเรียกร้องก้องดังยิ่งฟังยิ่งขวางเหมือนใครที่คลั่งครวญหา ชิงฉับกลับของเหมือนใจพี่ร้องเชิญชวนอยากจะพบหน้านวล อยากจะพบหน้านวลมาสุขสวนเส หา พอถึงเทศกาลงานทำบุญละที่บ้านของเราเถิดเทิงกลองยาวสนุกเกลียวกราวหนักหนา แต่เข้าพรรษาจนเวลาหมดสิ้นได้เวลาทอดกฐิน มาละเว้ยเอ้ยมาละว่า มาแต่ของเขาของเราก็ไม่มา กลองยาวเราหาไทยเสียงดังใครเรียกร้องก้องดังยิ่งฟังยิ่งขวางเหมือนใครที่คลั่งครวญหา ชิงฉับกลับของเหมือนใจพี่ร้องเชิญชวนอยากจะพบหน้านวล อยากจะพบหน้านวลมาสุขสวนเส
ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านวันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 26 เมษายน 2567 วันนี้นำท่านมาที่วัดลำพู อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส งานบุญใหญ่ทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อบูรณะวัดหลังน้ำท่วมหนักในรอบ 50 ปี จัดให้มีแห่ขบวนกลองยาวสมโภชผ้าป่าสามัคคีร่วมมือร่วมใจจากคณะกลองยาวและนางรำสุดสวยของท้องถิ่นบ้านเรา ถึงงานบุญสมโภชผ้าป่าสามัคคีโดยการร่วมทำบุญจากเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องชาวบ้าน โดยประธานผ้าป่าสามัคคีครั้งนี้ ทางคณะกรรมการวัดลำพูได้มอบหมายให้นายสมโชติ เสาศรีอ่อน และครอบครัว เป็นประธานผ้าป่าสามัคคีในครั้งนี้ เป็นสะพานบุญให้กับเพื่อนๆผู้ประกอบการ พ่อค้านักธุรกิจ คุณเพ็ญศรีชูแสง คุณพงศักดิ์ ชุติเชาวกุล คุณบงกฎ กาญจนาแก้ว เพื่อนๆชาวชุมชนเมือง และชาวชุมชนบ้านลำพูทุกท่าน ที่รวบรวมปัจจัยในการทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อบูรณะวัดหลังน้ำท่วมในครั้งนี้ ต้องขออนุโมทนาสาธุให้บุญครั้งนี้ที่ท่านทำชมสำเร็จผลสู่ท่านและครอบครัวทุกคน ด้วยในคำพรของพระภาษาบาลีที่บริบูรณ์ในครั้งนี้
สาธุ
นั้นก็มาประมาณกี่โมงคะ ไม่ใช่ เขาจะมาแห่อีกละ
นั่นยังไม่แยก
พ่อแม่